ใครว่าขนมจีนน้ำยาทำยาก วันนี้มาดูกันค่ะ เวลาที่รู้สึกเครียดกับงานนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าทำงานมากเกินไปแล้วอยากจะพักผ่อนเนี่ย การไปเที่ยวนี่นี่คือสิ่งที่ครอบครัวของนุชเนี่ยเลือกเป็นอันดับหนึ่งเลย อย่างล่าสุดเราไปจังหวัดเพชรบูรณ์มา ไปทางไหนมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังก็จะเจอแต่มะขามเลยค่ะ และแน่นอนที่สุดก็ต้องซื้อของฝากกลับบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝากเราหรือว่าฝากครอบครัว นุชเลือกนี้ค่ะ หน้าตาแบบบ้านๆนะ แต่ว่ามันไม่บ้านนะ นี่นะ อันนี้เนี่ยนุชต้องขอชมนะคะ ผู้คนที่นี่นะคะต้องบอกได้เลยว่าชาวบ้านเนี่ยเขาพยายามที่จะแปรรูปนะคะของมะขามเนี่ยให้มีประโยชน์ที่สูงสุดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อมะขามอร่อยๆหวานๆนะคะ แม้แต่เมล็ดของมะขามเนี่ยดูสิคะในมือนุชเนี่ยคือเส้นขนมจีนที่ทำมาจากเมล็ดมะขามค่ะ ตอนแรกก็งงเหมือนกันว่าคืออะไรทำไมสีสวยจัง สีสวยไม่พอนะแพคเกจจิ้งก็สวยด้วยดูสิคะ นี่ ซื้อเป็นของฝากนี่ไม่อายเขาเลยนะ และที่สำคัญเนี่ยเก็บไว้ได้นานเลย วิธีการทำนะคะก็ไม่ได้ยากเลย ก็คือ ตัวเส้นที่นะคะเขาทำมาจากตัวแป้งของข้าวนะ นี่คือเส้นขนมจีนที่เขาอบแห้ง แล้วก็จะมีสีสันที่สวยด้วย อันนี้นะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพเนี่ยทำมาจากแป้งไรซ์เบอร์รี่กับเมล็ดมะขามนะคะ ส่วนสีส้มสดใสนี่มาจากแครอทนะคะ สีสวยๆนี่ไม่ใช่มาจากสีผสมอาหารนะคะ ตัวสีม่วงนะคะมาจากดอกอัญชันที่เขาไปผสมมะนาว มันจะได้สีออกมาเป็นม่วงเลย ส่วนสีเหลืองนี่นะคะ ก็นำมาจากฟักทอง สีฟ้านี่นะคะก็มาจากดอกอัญชันนั่นเอง ทานแล้วก็รู้สึกปลอดภัยเพราะว่ารู้ที่มาที่ไปไง วิธีการทำนะคะนุชก็จะแช่เส้นประมาณ สิบห้านาที เดี๋ยวเราจะต้มนะคะประมาณสามนาทีเท่านั้นก็จะได้เส้นขนมจีนนุ่มๆเลยล่ะ เวลาเราซื้อขนมจีนมาทานที่บ้านเนี่ยมักจะทานกันไม่หมด การที่เราซื้อขนมจีนอบแห้งแบบนี้เนี่ยติดบ้านไว้ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับแม่บ้านอย่างเรานะ ได้แล้วนะคะเส้น เนี่ย จะใสๆเลยอย่างนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยจัดใส่เป็นน็อกในน้ำเย็นเลยค่ะโอ้โหเต็มหม้อเลยค่ะเมื่อกี้นี้ยังน้อยอยู่เลยเนี่ย ว้าว ก็ทานได้กันได้หลายหลายคนเหมือนกันนะคะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจัดใส่จานนะคะ ก็ต้องเอาออกมาให้สะเด็ดน้ำ เส้นแล้วก็ต้องมีน้ำยาด้วยนะคะ เขาก็มีน้ำยาทั้งน้ำยาป่าแล้วก็น้ำยากะทิเนี่ยให้เราเลือกซื้อกลับบ้านนี่ ไม่ต้องทำเลย เมนูฉุกเฉินนะคะ ได้สองอย่างคือสำหรับคนที่ไม่มีเวลา แล้วก็อีกคนหนึ่งคือคนที่ทำอาหารไม่อร่อย อันนี้คือเหมาะมากเลยนะคะ น้ำยาป่าก็จะเป็นทำมาจากเนื้อปลาแท้นะคะ แล้วก็สำหรับน้ำยากะทินี่ก็จะมีความข้นที่พอดี ถ้าเราอยากจะเติมน้ำกะทิเพิ่ม หรือว่าอยากจะขยี้เนื้อปลาที่เราต้ม เป็นปลาช่อนก็ได้นะคะ ต้ม แล้วก็มาขยี้ใส่ก็จะได้เนื้อที่ข้นมากขึ้น ก็ขายราคาเบาๆไม่ถึงร้อยเลย ราคาเท่าไหร่นะทีมงาน
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทอะหนึ่งถุงเมื่อกี้นี้รู้ว่าโอเคเลยนะคะ อืม ได้กลิ่นของเครื่องแกงเลยนะเนี่ย นี่ค่ะ เส้นที่ทำมาแล้วก็จะออกมาเป็นหนึบๆอย่างนี้เลย ก็จับให้เป็นก้อนกลมๆสวยๆนะคะ เรียงเลย มีความหนึบนะเนี่ยเส้นน่ะ อื้อหือ ราดเลยนะคะ ก็ทานคู่กับ ผักสดนานาชนิด จุกๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ หน้าตาของขนมจีนของนุชเป็นอย่างนี้เลยนะคะ น่าทานมากเลย กลิ่นก็หอมหอม เดี๋ยวทานคู่กับไข่ต้มยางมะตูม แล้วก็ผักสด แล้วก็โรยพริกทอดหน่อย อืม อร่อยแน่นอนเลยค่ะ recommend ค่ะ